นี่ 098 นะ
ครับนะ
ปู่ลืมขีดไปนะ 098 เด้อ
ครับ โอ้ 098
098 นะ เดี๋ยวอันเนี้ยมาขีดหน่อย
เป็นแนวทางนะ โอ้ ตัวนี้เบอร์โทรปู่ 8 บ่
098
อ๋อ แสดงว่าผิดเลย 090 สมพอ FC โทร
098
อ๋อ แสดงว่าโทรผิดหลายคนแล้วเนี่ย
เออ
เบอร์โทร 098 เบอร์โทรนี้เด้อ FC นะครับ
นะครับ เดี๋ยวเรามาตามเลขความฝันของปู่อนุชิตนะครับ ปู่อนุชิตนะครับ งวดก่อนฝันว่าได้จับกบด้วยนะครับ เลขเข้านะครับ ปู่ฝันแม่นมากนะครับ เดี๋ยวมาตามดูว่าเห็นว่าปู่ฝันแล้วต่องวดนะครับ เห็นว่าฝันดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตามดูว่าปู่ฝันเรื่องอะไรนะครับ ครับ นี่ปู่กำลังจุดธูปบอกหลวงปู่สวงนะครับ พอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตามดูว่าปู่เล่าความฝันงวดนี้ฝันต่องวดเลยนะครับ ตั้งแต่มีหลวงปู่สวงมานี่หลวงปู่อนุชิตท่านจะฝันแม่นมากนะครับ ก็แบ่งปันนะครับ เป็นแนวทางนะครับ FC นะครับ ก็เล่าความฝันคือความฝันนะครับ ในส่วนตัวเลขนั้นเป็นแค่วิเคราะห์การดูเฉยๆนะครับ จะถูกหรือไม่ถูกเราก็ไม่รู้นะ ปู่เองก็ไม่รู้ แต่ว่าเล่าความฝันที่เป็นจริงให้ FC ได้ฟังนะครับ เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ว่ามีการอวดอุตริและบอกเลขโน่นนี่นั่นไม่ใช่นะครับ เป็นแนวทางความฝันแล้วก็เล่าให้ FC ที่กำลังชมอยู่ให้ฟังทั่วประเทศนะครับ ทุกๆคนทุกท่านนะครับ ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางและความฝันเท่านั้น เลขจะถูกหรือไม่ถูกก็อย่าว่ากันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีหลวงปู่สวงนะครับ ก็ของพี่ด็อกเตอร์สุดาวดี กิติภูวนนท์นะครับ ที่เป็นเจ้าภาพนะ หลวงปู่สวงสวยมากนะ องค์เล็กๆนะครับ น่ารักมากเลย สวัสดีครับปู่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาอีกเช่นเคยครับปู่
มาเจอกันอีก งวดเนาะ คลิปนี้
ครับ งวดก่อนปู่ก็ฝันเนาะ
งวดก่อนก็ฝันเห็น ฝันว่าได้จับกบนั่นเอง
ครับ ฝันว่าได้จับกบ
ฝันว่าได้จับกบ จับกบก็กบสองตัวเนาะ ปู่ก็ตีให้ไปก็ให้ทุกคนได้ช่วยกันตีเนาะ
ครับ
จับก็มันก็ 7 เนาะ กบสองตัวมันก็ 2
72 เราก็ตีว่ากบเป็น 9 เนาะ อะไร
กบมันก็ 9 แล้วก็กบมันหลุดไปตัวหนึ่งมันก็ 0
ถ้าตีถูกก็จะเป็นบนล่างเลย 09
ใช่
72 เสียงดังก็แก๊กๆก็คือเขามุงหลังคาศาลไทย ศาลาปฏิบัติธรรมนะปู่
ก็นั่นแหละ ทายข่าวความเรื่องความฝันปู่ก็จะประมาณนี้เนาะ
ครับ แล้วงวดนี้ล่ะปู่ เอางวดนี้ก่อน
งวดนี้เมื่อคืนนี้ก็ปู่ก็ได้นิมิต นิมิตฝันเห็นองค์หลวงปู่สองรูป สองเกจิ
โอ้
องค์หลวงปู่สวงกับหลวงพ่อคูณ ท่านอยู่ในกระท่อมร่มโพธิ์ร่มไทรนี่แหละ ปู่มองเห็นท่านเนี่ยมีแสงสว่างจ้าทั้งสององค์สองรูป ปู่ก็เลยเดินไปคุกเข่ากราบ ก็เลยถามว่าอ่ะ องค์หลวงปู่มาอยู่นี่ด้วยเหรอหลวงพ่อคูณเนาะ ท่านก็พูดในภาษาของโคราชนั่นแหละ กูก็อยู่กับมึงทุกวันนั่นแหละ แต่มึงไม่เห็นกูเอง มึงทำดีแล้วแหละ กูจะให้มึงรื้อบ้าน ว่าอย่างเงี้ยรื้อบ้านทำไมล่ะหลวงพ่อหลวงตาหลวงปู่ กูจะให้มึงสร้างโรงพยาบาล เอ้า สร้างโรงพยาบาลแล้วลูกหลานจะอยู่ตรงไหนมึงก็อยู่ในโรงพยาบาลนั่นแหละ ก็กูจะให้มึงตั้งชื่อว่าปริสุทโธนั่นแหละ ท่านก็พูดอย่างนี้หลวงปู่ท่านก็หลวงองค์ปู่สวงท่านก็นั่งยิ้ม นั่งชันเข่าแล้วก็ยิ้ม ยิ้มใส่ องค์ หลวงพ่อคูณนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็ไม่รู้ว่าท่านคุยอะไรกันอีกนะมีทั้งภาษา เขมรภาษา โคราชอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ
ปู่ก็จับ ใจความไม่ได้หรอกปู่ก็เลยนั่งฟังท่านคุยกันเจรจากันเสร็จปู่ก็เลยตื่น ก็เหมือนว่าตื่นทันทีทันใดเนี่ยนะ ไม่ยาวนะฝันแค่นี้เองนิมิตแค่นี้
เหมือนจริงไหมปู่
ชัดมากเหมือนจริงเลย แต่ก่อนนั้นเนี่ยงวดที่แล้วใกล้ใกล้ วันหวยออกนั่นแหละนั้นก็ฝันเห็นองค์หลวงปู่ท่าน องค์ปู่สวงเนาะ
ครับ
ท่านก็เดินลงจากตำหนักร่มโพร่มไทรไปก็ในทุ่งนาที่ติดขอบสระเนี่ยก็จะมีบ้านเรือนไทยสมัยเหมือนคล้ายๆสมัยอยุธยาตอนปลายนี่แหละ แล้วก็มีช่างที่มาเขียนภาพเนี่ย ท่านก็จัดที่นอนมีแต่ชุดขาวเท่านั้นเลยหมอนขาวผ้าขาวอะไรเต็มเลยนะหลวงปู่ท่านก็เดินลงไปจากตำหนักแล้วก็ขึ้นบันไดไป แล้วก็กราบหลวงปู่แล้วบอกช่างศิลป์พี่ศิลป์เนาะที่เคยมาเขียนรูปให้เนี่ย
ครับ
กราบท่านหน่อยสิหลวงปู่มาเนี่ยพวกเราก็ดีใจแล้วก็บอกว่าปู่ไม่ดูห้องกับผม หลับนอนบ้างเหรอท่านก็บอกว่าไม่ดูละไม่เป็นไรท่านบนอะไรไม่รู้พึมพำพึมพำท่านก็ลงจากเรือนไทยแล้วก็ตรงมาที่ตำหนักร่มโพร่มไทรก็หายปู่ก็ตื่นอีก อันนี้คือก่อนที่จะมาฝันเห็น
ครับ
ทั้งสองรูปเมื่อคืนนะ
อื
มันเป็นอย่างนี้2
ม
คืน3 คืนนะที่มา ฝันเห็นหลวงปู่ติดๆเลย ในกระท่อมร่มโพร่มไทร
ต้นโพร่มโพร่มไทรนี่อายุกี่ปีแล้วปู่ตอนนี้
เข้าปีที่5แล้วนะ
เข้าปีที่ห้าทำไมโตเร็วขนาดเหมือน 10 ปีเลย
นั่นสิปู่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
อ๋อ
เพราะอะไรทำไมต้นโพต้นไทรเนี่ยถึงได้โตเร็วขนาดนี้
โตเร็ว
เกิดมาพร้อมกับปู่รับขันปฏิบัติสวดมนต์เนี่ย ไปเจอครูบาอาจารย์องค์หลวงพ่อยา
มันเป็นไปได้ไหมเกี่ยวกับสวดมนต์ปฏิบัติธรรม
ท่านให้ไปรับขัน
แล้วก็ต้นโพต้นร่มโพร่มไทรนี่ก็จะโตเร็วตามที่เราปฏิบัติธรรมหรือเปล่า
ถ้าตาม ที่คนเขาพูดกันเนาะเขาบอกว่าถ้าคนไหน
ครับ
ที่มี บุญญาธิการหรือมีบุญบารมีสายการปฏิบัติมาในอดีตชาติอะไรเนี่ยเขาก็จะ เขาเรียกว่า อะไรทำนายทายทักอะไรหรือเป็นปลูกต้นโพต้นไทรอันนี้เราไม่ได้ปลูกเนาะเขาเกิดเป็นเอง
เป็นเองเนาะ
ทีนี้ถ้าเกิดโตเร็วอย่างนี้เมื่อเราตอนที่เรารับขันนี่ยังไม่มีนะตอนที่ยังไม่รับขัน
อืม
ครับ
พอเรารับขันแล้วเขาก็ผุดขึ้นมาเราก็หวงอ่ะมันเหมือนจิตเราสัมผัสรู้ว่าห้ามใครไปถอด ถอนหรือถอนทิ้งนะ มันก็เป็นเหมือนที่เราคิดจริงๆว่าโอ้มันเป็นร่มโพร่มไทรที่เราจะได้พึ่งใบบุญ
ครับ
ในการปฏิบัติ ก็ได้เจอครูบาอาจารย์แล้วก็รับขันมาปฏิบัติ สายพระเนาะสายองค์หลวงปู่นั่นแหละ สายองค์หลวงปู่สวงนั่นแหละ คือเราก็ ทำไม่ได้ทั้งหมดแต่เราก็จะพยายามที่จะ เดินตามรอยหลวงปู่ให้มันได้มากที่สุด คือไม่ยึดติดนะ
อืม
ว่าเราจะเป็น อะไรก็แล้วแต่แต่ขอให้เราอยู่ในศีลในธรรมแล้วก็ปฏิบัติสวดมนต์แผ่เมตตา
ครับแล้วต้น
นำพาลูกศิษย์ลูกหา
ร่มโพร่มไทรนี่ตั้งแต่ปู่ปฏิบัติมาก็รู้สึกว่าจะให้โชคตลอดมาตั้งแต่
ให้โชคตลอดเลย
มาถ่ายทำนี่บางทีเห็นเลขออกในใบบ้างแต่ก่อนมาตลอด
ใช่ใช่
ออกตามต้นบ้าง
ตั้งแต่ ลูกหลาน มาตรงนี้ ปู่รู้สึกได้ว่ามันดีขึ้นตั้งแต่เอฟขุมทรัพย์มา ตรงนี้เป็นสะพานบุญให้เนี่ย มันก็เริ่มดีมาขึ้นเรื่อยๆในเรื่องโชคลาภก็ดี ในเรื่องของ สายบุญเข้ามาก็ดี มันก็จะมีมาเยอะ
ครับจากไม่มีอะไรเนาะปู่เนาะ
จากไม่มีอะไรเลย
อ๋อ
ก็มาจนถึงบัดนี้เราก็รู้แล้วว่า เราได้เดินตามรอยองค์หลวงปู่ มันเป็นแนวทางของเราจริงๆแต่ก่อนนั้น ปู่ก็ ไม่ได้อยู่ในสายการปฏิบัติเนอะ ก็เป็นปุถุชนทั่วไป หลังจากที่ได้เจอครูบาอาจารย์ องค์หลวงพ่อยา ท่านก็ให้ไปรับขันกับท่านมาปฏิบัติ มันก็เริ่มที่อะไรก็เริ่มสว่างขึ้น ในใจเรา เริ่มมองเห็นทางว่า ทางของเราน่าจะไปในรูปแบบนี้เพราะว่า ครูบาอาจารย์ท่านทำนายทายทักไว้ว่าสถานที่ตรงนี้ไม่ธรรมดา
อ๋อ
ปู่ต้องปฏิบัติธรรม ถึงจะบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตัวเองตั้งใจไว้ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราตั้งใจทำอะไร แต่พอรับขันแล้วปฏิบัติไปเราก็เลยรู้แจ้งอ๋อ เลยละในอาชีพ เนาะแต่ก่อนนี่ ปู่ก็ทำอาชีพ หลายอย่างเนาะไม่ว่าจะเป็นนักจัดรายการวิทยุ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอะไรเงี้ย
ก็ไปมาเป็นมาหมดแล้ว
เป็นมาหมดแล้วเป็นพ่อค้าปู่ก็เป็นมาหมด
อ๋อ ครับแล้วปู่ อย่างเช่นสร้างศาลาปฏิบัติธรรมหรือศาลาร่มโพร่มไทรเนี่ย ทำไมเร็วจังปู่เร็วมาก
ก็คิดว่าปู่ท่านคงจะเปิดทางให้
แต่ก่อนปู่มีแค่เสากี่ต้นนะ
มีแค่ เสาไม่ถึง6ต้นนะแต่มันก็หัก
อ๋อ อ๋อต้องเปลี่ยนอีก
มันมีอยู่ประมาณ 3-4 ต้นเอง ที่พอใช้งานได้
ตอนนี้ ได้มุงหลังคาแล้ว
ตอนนี้ก็ในตัวอาคารโครงสร้างเนี่ย ทั้งมุงหลังคาก็น่าจะสำเร็จวันนี้นะ
งบประมาณปู่เท่าไหร่เนี่ยตอนนี้เราปู่คิดไว้
ประมาณ
ได้มาสร้างเลยได้มาสร้างเลย
น่าจะอยู่ที่ประมาณ 40,000 เศษ
นี่นะปู่ ไม่ถึงแสนนะ
ไม่ถึงแสนนะ
โอ้
40,000 เศษเศษนี่แหละ ที่ลูกหลานช่วยมา
โหทำไม แล้วก็
ประมาณเดือนหนึ่ง
ตั้งวันที่ 6 วันนี้วันที่
เดือนเศษเศษ อันนี้ก็
เท่าไหร่ยังไม่ถึงเดือนเนาะ
ยังไม่ถึงนะยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงเดือนตั้งแต่วันที่ 6
นะดูคลิปเก่าได้เลย
ครับวันที่6
คลิปตอนที่ขึ้นเสาเอก
พฤษภาเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้วันที่
วันนี้วันที่4
4มิถุนาก็
ที่ 4 มิถุนา
ประมาณยังไม่ถึงเดือนต้องวันที่6ถึงจะถึงเดือน
อ่าใช่ใช่
อ๋อเร็วมากปู่
ถือว่าลูกหลานเนี่ย มองเห็น บุญกุศลตรงนี้เพราะว่าปู่ได้ปฏิบัติจริงทำจริง
ครับ
ในเรื่องสายบุญในสายขององค์หลวงปู่ คือเราพยายามที่จะไม่ไปยึดติดอะไรทั้งนั้น
ก็ ขอบคุณ FC ที่ช่วยปู่มานะครับในส่วนของ
อ่า
เลขฝันปู่ก็แล้วแต่เนาะก็คือเป็นแนวทางความ
อ่า เป็นแนวทางนะ
เป็นแนวทางความฝันคือเล่าสู่กันฟังแล้วก็ตีเป็นเลขนะเอสตีบ้างปู่
อืม อืม
ตีบ้างแล้วแต่ว่าใครจะตีเป็นยังไงก็
อ่า อ่าอันนี้ก็ออกบ่อยนะ
เอา ปู่เนาะมันออกบ่อยเบอร์โทรปู่ก็ออกบ่อยนะครับ
หมายเลข ออกบ่อย นี่098นะ
ครับนะใช่
ปู่ลืมขีดไปนะ098เนอะ
ครับโอ้098
098นะเดี๋ยว อันเนี้ยมาขีดหน่อย อืม
เป็นแนวทางนะ
อืม
โอ้ตัวนี้เบอร์โทรปู่เป็ดบ่
098
อ๋อแสดงว่าผิดนะ090 สมพอ
อืม เออ
FC โทร
อ่า อ่า098
อ๋อแสดงว่าโทรผิดหลายคนแล้วเนี่ย
เออ
ศูนย์เบอร์โทร098เบอร์โทรนี้เด้อ FC นะครับ
อืม
อ๋อจ้ะ
ทำไมถึง090ไม่ได้
ทำไมเป็น090มีอะไรหรือเปล่า
<laughs> มีอะไรหรือเปล่า
090
<laughs> กลับหัวกลับหางหรือเปล่างวดนี้นะ
โอ้ยส่งตั้งนานแล้วเนี่ยส่งเบอร์โทรปูผิดนะครับ 098เด้อ
<laughs> อืม
FC นะครับเมื่อสักครู่ไลฟ์สดก็090นะ
เออ 098
ผมพ่อเงียบไปหมดเลยมีใครโทรมาเลย โอเคครับปู่นะครับต้องขอบคุณปู่อีกครั้งหนึ่งเนาะสาธุปู่มีอะไรจะฝาก
เออ ก็เป็นแนวทางให้ลูกหลานเนาะ
จ้ะ
ได้ <coughs> ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันดูก็ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นอะไรมากมายเนาะก็ถือว่าถ้าเรามีโชคมีวาสนามีดวงก็
ครับ
ถือว่าได้ไป ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคนะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็ปู่ก็ขออำนวยอวยชัยนะให้ลูกหลานทุกคนทุกท่าน ได้ประสบสุขโชคดีมีความสุข นะทางการเงินหน้าที่การงานและสุขภาพร่างกายขอให้ลูกหลาน ได้เจอแต่สิ่งดีๆ เป็นสิริมงคล อยู่ใน การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วชีวิตเราก็จะได้เจริญรุ่งเรืองต่อไป
สา
นะปู่ก็ขออำนวยอวยพรให้กันแล้วกันเนาะสาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุ